ทุกท่านสวัสดีครับน้องแมม
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ และคุณผู้ชมทุกท่านด้วย และสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะแบบอยู่ที่สมุทรสาครอีกแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้เรามาเป็น สาวนาเกลือ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน่
<laughs> ใช
สายอะไรนะคะน้องแมม
นี่เลยค่ะสค
นี
2013 นะคะ
่ยืนยันด้วยนี่เลยนะครับน้องแมม
เป็นสค2013 ก็คือติดกับแปลงที่ดินที่เราขายอยู่ ซึ่งแปลงที่ดินที่เราขายอยู่ มีเนื้อที่ 12 ไร่ 1 งาน 88 ตารางวานะคะ
ว้าว
จะอยู่ตรงข้ามกับอันนี้เลยสระน้ำนี้เลยนะคะ
อันไหนครับ ว้าวสวยมากเลยนะครับน้องแมม
อ๋อแล้วก็ตรงนั้นเป็นโรงงานนะคะ เป็นโรงงาน แล้วก็มีต้นไม่แน่ใจว่ามะพร้าวหรือว่า
น่าจะเป็นต้นจากนะครับน้องแหม่มครับ
ต้นจาก ใช่ไหมคะ
โอ้วิวดีมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องแหม่มนะครับมาเที่ยวอยู่ที่ไหนนะครับอากาศเย็นมาก
ภูทับเบิกอ้าวไม่ใช่ภูทับเบิกแล้วก็ไม่ใช่ดอยอินทนนท์นะคะ
<laughs>
เป็นสมุทรสาครนะคะ
ใช่ครับ
คือตอนนี้อากาศแบบเย็นสบายมากๆเลยใช่ค่ะ
ว้าวเย็นมากๆเลยนะครับผม
คือแบบ แดดร่มลมตกแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นสระน้ำนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับสระน้ำเนี่ยจะเป็นที่ดินที่เราขายอยู่นะคะเดี๋ยวแบบจะพาไป่ชมฝั่งนู้นกันดีกว่า
นี นะครับแปลงที่ดินนะครับ กว้างมากเลยครับหน้ากว้างมากๆเลยนะครับน้องแมม
ใช่ค่ะ หน้ากว้าง 77 เมตรนะคะ
ว้าว
แปลงนี้ และอยู่ห่างจากถนนพระราม 2 นะคะ 4 กิโลเมตรเท่านั้น
โอ้ใกล้ถนนพระราม2นะครับ4 กิโลเมตรด้วยแล้วก็ถนนเส้นนี้นะครับ
ใช่
อยู่ใกล้นะครับนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครด้วยนะคะน้องแมม
ถูกต้องค่ะ
ก็รถสัญจรเยอะแยะมากเลยนะครับผม
ใช
ก็จะเชื่อมต่อระหว่างตัวบ้านเกาะนะครับแล้วก็ถนนพระราม2นะครับ
่ เดี๋ยวเราพาไปชมที่ดินตรงนี้กัน
ได้ครับน้องแมม
นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แดดร่มลมตกแล้วนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนสค2013 นะคะ ซึ่งเรามีที่ดินที่สวยงามมากๆเลย ซึ่งเป็นแปลงนี้นะคะ นี่นะคะ
ว้าว
12 ไร่ 1 งาน 88 ตารางวานะคะ หน้ากว้างประมาณ 77 เมตร ลึกอยู่ที่ประมาณ 240 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างล่างแปลงที่ดินกันสักนิดนึงดีกว่า
เราลงไปได้ไหมคะน้องแมม
ลงได้ค่ะพี่นัท
เราพาบุกไปชมแปลงที่ดินกันเลย
ค่ะ และถ้าถามว่ามีน้ำประปาไหมนี่นะคะ
มีน้ำประปาไหมคะน้องแมม
มีแน่นอนค่ะอันนี้คือน้ำประปานะคะ
โอ้โห
แล้วก็จะมีไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราเดินลงไปสักนิดนึงละกันนะคะ แต่ว่าเราลงแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่า
ใช่ครับ
แบบกลัว รองเท้าพลิกค่ะ <laughs> เพราะว่าตรงนี้ลูกค้าก็น่าจะเห็นความสวยงามของแปลงที่ดินแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
เพราะแปลงที่ดินแปลงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าทั้งหมดเลยเขาจะตัดเฉพาะข้างหน้า
ใช่ครับผม ก็เนื้อที่นะครับยาวไปถึงข้างหลังนู้นเลยแล้วก็หน้ากว้างนะครับ
ใช่
77 เมตรนะครับติดถนนเส้นนี้เลย
77 เมตร ค่ะ แปลงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับวัดสิริมงคลนะคะ ไม่เกิน 1 กิโลเมตรนะคะ หรือว่าประมาณ 900 ถึง 1.1 กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ เพราะว่าจะอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนด้วย ถ้าเราจะไปแบบชมวิวสวยๆ ก็ไปอีกประมาณ 1 กิโลนะคะ แปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมประมาณ 4 กิโลกว่าๆนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนพระราม 2 4 กิโลเมตรนะคะ และติดถนนเส้นนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือ2 สค2013 บริเวณใกล้เคียงก็จะเป็นบริษัทนะคะ
นี่ครับ
เป็นบริษัทอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ทำเลดีมากๆ เหมาะกับการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะคะ หรือว่าจะเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์ได้หมดเลยนะคะสำหรับแปลงนี้ เมื่อกี้เราขับรถมาจาก
ใช่ครับผม
โรงพยาบาลวิภารามใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผม
โรงพยาบาลวิภาราม สมุทรสาครก็ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ 10 กว่านาทีเท่านั้นเองเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เนี่ยบรรยากาศเหมือนเขาขุดสระมาสำหรับแปลงนี้เลยนะคะ
<laughs> อยู่หน้าสระน้ำเลยนะครับผม
เหมือน <laughs> ใช่ เหมือนเขาขุดสระมาสำหรับแปลงนี้ก็คือแปลงนี้เหมาะกับ ทำที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็บรรยากาศด้านหน้าก็เป็นสระนะคะ วิวธรรมชาติอากาศเย็นสบายนะคะ เหมือนเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย แล้วก็
ใช่ครับ ทางนี้นะครับน้องแหม่มทางด้านนี้นะครับที่เราเข้ามานะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นทางที่เราเข้ามาตรงนี้
ก็คือ ถนนพระราม2นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ เส้นนี้เป็นถนนพระราม2ที่เราเข้ามาจะเป็นซอยวัดสิริมงคลใช่ไหมคะพี่นัทเขาจะมีป้ายเนาะ
ใช่ครับ มีป้ายบอกนะครับ
แล้วก็เข้ามาก็ขับมาเรื่อยๆ ก็จะมีผ่าน CJ ใช่ไหมคะ แล้วก็ตลาดนะคะ
ใช่
ผ่าน CJ ผ่านตลาดแบบคนเยอะมากๆเลยหนาแน่นมากๆ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นช่วงเวลายามเย็นแล้วนะคะ
ยามเย็นแล้วนะครับ
แดดร่มลมตกเดี๋ยวเราจะพาชมที่ดินรอบๆอีกสักนิดนึงนะคะก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ครับผม โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นนะคะพี่นัทก็คือ
อันนี้แปลงที่ดินนี้อยู่ใกล้โรงงานด้วยนะครับน้องแหม่ม
ใช่นู่นเลย ซ้ายขวา ด้านหน้าด้านหลังเป็นโรงงานหมดเลยนะคะ แล้วก็รถเยอะมากๆ อันนี้ที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เราแบบว่า เหมือนขาดสมาธิคือเราต้องระวังรถด้วยนะใช
ระวังรถด้วยนะครับเพราะว่ามัน่เป็น
รถเยอะ
การสัญจรของรถนะครับนี่
ถูกต้องเราต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นป่าไม้อยู่ต้นไม้อยู่นะคะ
ใช่ครับตรงนี้ก็รอ ลูกค้านะครับที่ต้องการพัฒนานะครับมาพัฒนาได้เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แปลงนี้นะครับอยู่ในโซนผังที่ดินนะครับผังสีนะครับเราเช็คแล้วนะครับเป็นสีเขียวนะครับผม
เขียว ใช่ไหมคะ สำหรับที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะ
ใช่ครับผม
นะคะ
นี
แล้วก็พี่นัทเดี๋ยวเราไปดูโรงงานตรงนั้นสักนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้อีกรอบนึงก็คือให้ดูบริเวณรอบๆแปลงที่ดินนะคะ
่ ได้ครับผม
ก็มีความรู้สึกว่าอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยพี่นัทถ่ายรูปให้แหม่มหน่อยตรงนี้
สระน้ำขนาดใหญ่มากเลยนะครับ
สระน้ำขนาดใหญ่นะคะอากาศดีมากทำให้รู้สึกว่ามันเย็นสบาย รถมาอีกแล้วพี่นัทไปอุ้ยหงายหลัง
ใช่ครับก็บรรยากาศดีนะครับอยู่ในเขตชุมชนนะครับ เดินทางสะดวกนะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็มีน้ำมีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่ รถมา ค่ะ
เสาไฟอยู่หน้าที่ดินเลยนะครับผม น้องแหม่มคะก็คือคร่าวๆนะคะที่ดินแปลงนี้นะครับต่ำกว่าระดับถนนนะครับ
ค่ะ
ประมาณ1เมตรนะครับผมประมาณ1เมตรนะครับ
ใช่ เพราะว่า
ก็
เนี่ยเป็นป่ากกไหมคะพี่นัท
ยังเป็นป่านะครับป่าทูบนะครับป่าทูบนะครับผม
ป่าทูบเหรอ อันนี้ป่าทูบใช่ไหม
ป่ากกโทษทีนะครับ
ป่ากก
ป่ากก ก
เพราะว่าแบบอยู่โคราชเนี่ย เอามาทอเสื่อ
ทอเสือได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช้ต้นกกอะทอเสื่อได้ นะคะ แล้วตอนนี้ก็จะพาไปดู โรงงานที่อยู่ใกล้ๆแล้วกันนะคะ
ได้ครับผม ก็ทำเลดีนะครับ ติดถนนนะเส้นนี้นะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับหน้ากว้างนะครับ10 ล้อสวนกันได้เลยนะครับกว้างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จุดสังเกตนะครับหน้าแปลงที่ดินนะครับจะเยื้องๆกับโรงงานนะครับหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็ด้านข้างแปลงที่ดินก็จะติดกับบ้านคนนะครับ เป็นบ้านทรงไทยสวยเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่แล้วแล้วก็โรงงานเขาก็เป็น
เนี่ยครับ
สีเขียว บ้านทรงไทยก็เป็นสีเขียวนะคะ
สีเขียวหมดเลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าโครงการหมู่บ้านก็เป็นสีเขียวอ้าวไม่ใช่แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะที่ซื้อแล้วอยากจะทำแบบไหนนะคะเพราะว่าแบบมีความรู้สึกว่าตรงนี้เป็นแบบธรรมชาตินะคะ
เขียวๆนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลย <laughs> ใช่ครับผม
ธรรมชาติก็เหมาะกับการอยู่อาศัยเลย ตอนนี้ก็พนักงานเขาก็เลิกงานกันแล้ว
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูชื่อบริษัทด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ โอ้ยพี่นัทมีต้นคูณสวยมากๆเลยเอามีพี่นัทเมื่อกี้รถเมล์ไหมคะ
ใช่ครับมีรถเมล์ผ่านหน้าที่ด้วยนะครับ
รถเมล์วิ่งผ่านด้วยเนาะ อ๋อรถเมล์วิ่งผ่านด้วยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่
หากลูกค้าสนใจ
ว่าทำไงคะ
พี่นัทจะบอกว่าเราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงงานแล้วนะครับก็เยื้องๆกันนะครับผม
โอเคเราอยู่หน้าโรงงาน อันนี้เป็นบ้านทรงไทย
กับโรงงานนะครับ อันนี้บ้านที่อยู่ข้างแปลงที่ดินนะครับผม
ใช่ค่ะพี่นัทค่ะเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นนะคะแต่ว่ารถมา
เป็นบ้าน ใช่ครับ
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้น
นี้บ้านนะครับ
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นนิดนึง จะพาไปชมว่าเราอยู่ใกล้กับบริษัทอะไรนะคะ แต่เราจะไม่ได้ถ่ายละเอียดนะคะ เพราะว่า <laughs> เราถ่ายแค่ผ่านๆเฉยๆนะคะ
ใช่ครับผมให้ดูบรรยากาศนะครับแปลงข้างเคียง นิดหน่อยนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็มีบ้านคนนะ
อ๋อน้องแหม่มบริษัทไทยพัฒนา
ฟีดใช่ไหม
ฟิก
บริษัทไทยพัฒนาฟีดจำกัดโอเคเป็นบริษัทใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะรู้สึกว่าให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติเนาะ
จำกัด ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ดินกันเราพามาชมแค่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขามีกล้องวงจรปิด
<laughs>
<laughs> ประมาณนี้อายเขาเนาะมาทางนี้ดีกว่า <laughs> ก็หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะสามารถโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ID 063-841-2188 นะคะและที่สำคัญนะคะติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ ช่อง YouTube นะคะพลาดไม่ได้เลยช่องนี้มีแต่คลิปดีๆทั้งนั้นเลยนะคะให้ลูกค้าได้เลือกเป็นเจ้าของทรัพย์สวยๆค่ะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แหม่มด้วยนะคะ
ได้ครับ
หากชมแล้วรู้สึกว่าโหชอบเลยอะไรเงี้ยก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับเดี๋ยวพา ลูกค้าทุกท่านนะครับไปชมแปลงที่ดินนะครับด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับผม
อ่ะได้ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวเดินไปชมต่อดีกว่า
ได้ครับอันนี้คือบ้านนะครับที่อยู่ตรงข้างแปลงที่ดินนะครับน้องแหม่มบ้านอะไรนะคะ
บ้านเวชเจริญนะคะบ้านเวชเจริญใช่แล้ว
เวชเจริญนะครับผมก็อยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ด้านหลังของแปลงที่ดินเป็นโรงงาน
ใช่ครับผม
นะคะเป็นโรงงาน จริงๆตรงนี้ก็ทำโรงงานได้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับผม
ทำโรงงานโกดัง
ทำโรงงานทำโกดังนะครับได้หมดเลย
ใช่ โรงงานโกดังสินค้าได้หมดนะคะ หรือว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะได้หมดเลย นี่เราอยู่ในบรรยากาศที่ดีมากโอ้โหแบบอยู่ใน
สวยมากเลยนะฮะน้องแหม่มแล้วก็
ใช่อยู่ในสมุทรสาครเนี่ยมีกล้วย
อากาศดีด้วยอากาศดีด้วยนะครับผม
ปลูกกล้วยล้อมๆเลยใช่ค่ะบรรยากาศดีแบบธรรมชาตินะคะสไตล์บ้านสวนนะเนี่ย
นี่ <laughs> ทำได้นะคะ
<laughs> ทำได้
ทำได้นะคะใครที่ชอบทำเลบ้านสวนนะครับ
ใช่ก็คือแต่ว่าตรงนี้ต้องมีเพื่อนบ้านเยอะๆเพราะว่าเขาเรียกอะไรจำนวนไร่เยอะ 12 ไร่ 1งาน88ตารางวา
ทำเลนี้ก็ทำได้เลย ใช่ครับผม น้องแหม่มคะ
ค่ะอุ้ยตกใจหมดเจอนก
เดี๋ยวแจ้งเนื้อที่ เนื้อที่ของ ท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่นะคะแปลงนี้
ค่ะ เนื้อที่สำหรับแปลงนี้ใช่ไหมคะ12 ไร่ 1 งาน 88 ตารางวาค่ะ 12 ไร่ 1 งาน 88 ตารางวา หน้ากว้าง 77 เมตร แล้วก็ลึก 240 เมตร อันนี้คือโดยประมาณนะคะ
โดยประมาณนะครับ
และลักษณะที่ดินก็คือเป็นที่ต่ำกว่าระดับถนนประมาณ 1 เมตร
1 เมตรนะครับเป็นผังสีเขตพัฒนาที่ดินสีเขียวนะครับ
ใช่แล้ว เขียว ถูกต้องค่ะ อยู่ใกล้กับโรงงานต่างๆ แล้วก็อยู่ติดถนนสค2013 ห่างจาก
นี่ ทำให้น้องแหม่มนะครับเคยอยู่โคราชมานะครับแล้วมาเจอที่นี่นี่คืออะไรคะ
ผักบุ้งค่ะ
<laughs>
อยากกินกับขนมจีนเลยแล้วก็อยากกินกับผัดผักบุ้งนะคะเนี่ยมีผักบุ้งหมูเยอะแยะมากมายนะคะ
อยากกินยอดอีกแล้ว โอ้โหทำเลนี่นะครับ
ธรรมชาติเนี่ยแค่เรามาชมวิวก็สวยแล้วมีความรู้สึกประมาณว่าถ้าเราสร้างบ้านตรงนี้ใช่ไหมคะเป็นแบบบ้านจัดสรรเนาะเปรียบเสมือนตรงนี้เป็นทะเลสาบ
ธรรมชาติมากๆใช่ครับ ใช่ครับมีบึงอยู่
ประมาณนั้นใช่แล้ว
หน้า
ตรงข้ามแปลงที่ดินใช่ค่ะ
โครงการเลยนะครับผม แปลงนี้เหมาะมากนะครับเนื่องจากว่าทำเลนะครับใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เป็น ที่ต้องการที่พักสูงนะครับในเขตนี้นะค่รับในพื้นที่นี้นะครับผม
ใช ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ทางด้านกายภาพนะครับก็มีกลุ่มโรงงานนะครับ
บริษัทต่างๆเยอะแยะ
หอพักบริษัทต่างๆนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับผม
ใช่ ค่ะ
แล้วก็อยู่ไม่ไกลนะครับนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครด้วย
ก็ แปลงเนี้ยเมื่อกี้พี่นัทบอกแล้วว่าอยู่ไม่ไกลนิคมใช่ไหมคะแล้วก็แปลงนี้ก็อยู่ไม่ไกลกับที่ดินอีกแปลงของเราด้วยนะคะฉะนั้น
อ๋อใช่
ลูกค้าที่ต้องการทำเลสวยๆที่สมุทรสาครติดต่อแหม่มได้นะคะติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะเบอร์ 063-841-2188 นะคะแล้วก็ add ไลน์นะคะ 063-841-2188 ค่ะติดตามเพจ Facebook นะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะแล้วก็จะมีช่อง YouTube ช่องนี้นะคะช่องที่ลูกค้าทุกคนนะคะเข้ามารับชมแล้วเปรียบเสมือนลูกค้าบอกว่ามีหนึ่งในลูกค้านะคะแจ้งว่าเหมือนมาดูด้วยตัวเองเลยนะคะแบบก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆที่ลูกค้ารู้สึกแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจนะคะที่จะมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้รับชมเบื้องต้นก่อนนะคะฉะนั้นถ้าติดตามช่อง YouTube ของเราก็คือพลาดไม่ได้คือช่อง NW Real Estate 78 นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณน้องแหม่มด้วยนะครับ
บ๊ายบา ย ค่ะ
ลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถโทรสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 นะครับหรือแอดไลน์ ID 0638412188 นะครับเราพร้อมยินดีนะครับให้ข้อมูลลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ